สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ ใครได้ดูสดทาง YouTube ของ victorina Himeji บ้างคะ ช่วงแรกเนี่ยกระตุกมากขั้นสุดดูแทบไม่ได้เลยนะคะ แต่ต่อมาสโมสรก็เลิศมาก ปรับปรุงสัญญาณนะคะ จากญี่ปุ่นทำให้ดูลื่นปืดลื่นปืดเลยค่ะ กล้องหลายมุมด้วยสุดยอดมาก ถ่ายทอดสดจนจบเลยนะคะ ขอบคุณvictorina Himeji มากๆค่ะ จะบอกว่า FC ไทยนะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง แอดมินเนี่ยเห็นไปเม้นรอนะคะ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่งว่าจับจองพื้นที่เชียร์แล้ว พลัง FC ไทยเนี่ยทำให้ยอดคนดูสดนะคะ ทะลุ 26,000 คนเลยทีเดียวค่ะ Himeji เนี่ยยิ้มแก้มปริแล้วนะ แอดมินนะคะเห็นถึง 26,000 เพื่อนๆเนี่ยเห็นคนดูมากสุดเท่าไหร่คะแอดมินเนี่ยไม่ได้ดูตลอดนะ สำหรับเซต1นะคะบุมบิมยังไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่ค่ะ จากการนับคะแนนของแอดมินเองนะคะทำได้ไป 3 แต้มค่ะ พอเซต2เท่านั้นแหละ ทุบเอาทุบเอานะคะบอกก็ได้จุกๆ จนแต้มห่างค่ะ โค้ชเลยให้น้องนะคะ พักช่วงท้ายเซตแล้วพอจบเซต2นะคะ ก็มีโชว์จากเด็กน้อยนะคะ พักนานอยู่นะช่วงนี้เริ่มเซต3นะคะ ต้นเซตเนี่ยบุมบิมก็ลงเหมือนเดิมค่ะ แต้มห่างๆนะคะ โค้ชก็ให้พักส่งสำรองลงอีกค่ะ เรียกว่าหมุนเวียนผู้เล่นได้ดีมากเลยค่ะ ไม่มีคนใดคนหนึ่งนะคะหนักพอแต้มห่างนะคะ ก็เปลี่ยนสำรองทันที เป็นการทดลองผู้เล่นสำรองด้วย แต้มเลยสูสีนะคะ ช่วงนี้ แต่ Himeji เนี่ยก็เหนือกว่าเอาชนะไปได้ จบเกมชนะ 3 เซตรวดค่ะ 25-18 25-15 และ 25-21 ค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ บุมบิมของเราลงนัดแรกก็ได้ MVP เลยค่ะ ปังมากนะคะ คะแนนนับเองของแอดมินเนี่ยทำไปประมาณ 13 คะแนนนะคะ ไม่ได้ลงเต็มเซต และญี่ปุ่นเนี่ยน่ารักมาก มีมอบช่อดอกไม้นะคะ กับป้ายรางวัลให้ด้วย ให้บุมบิมนะคะโยนลูกบอลให้ FC ข้างสนามด้วยค่ะ และเดินโชว์ตัวนะคะ รอบสนามขอบคุณ FC ไป 1 กลุ่มค่ะ เพื่อนๆเนี่ยก็น่ารักกับบุมบิมมากค่ะ สุดยอดเลยทีมนี้
สวัสดีค่ะก็ น่าจะมีคนไทยดู ไลฟ์นี้นะคะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เชียร์ทีม victorina Himeji นะคะก็ยังไงพรุ่งนี้พวกเรามีแข่งอีกหนึ่งเกมนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ありがとうございました。じゃあ、ちょっとお席いただいて、はい、その間に、お席の皆様、ありがとうございました。はい、ご退場いただきます。お席に皆さんがご挨拶です。
พรุ่งนี้นะคะมาเชียร์กันต่อค่ะทุกคน เวลา 12 นาฬิกานะคะ หรือว่าเที่ยงตรงเวลาไทยค่ะ วันที่ 29 ตุลาคมนะคะ พบกับลิกาเล่เซนไดค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนใช้การกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ